กองทัพอากาศมีแนวความคิดว่าหลักสูตรครูทหารไม่ควรเสียเวลาไปศึกษาที่ต่างประเทศ เพราะในประเทศไทยเรานั้นมีหลักสูตรที่คล้ายกันอยู่มาก พลอากาศเอกกมล เตชะตุงคะ ซึ่งดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองทัพอากาศ ณ ขณะนั้น ท่านเองก็เห็นด้วยกับแนวความคิดในเรื่องนี้ จึงพิจารณาส่งนาวาอากาศเอกวิพัฒน์ กระแสตรานนท์ นาวาอากาศโทกวี ศรีนาค และนาวาอากาศโทสมศักดิ์ ทองประเสริฐ ไปศึกษาหลักสูตรดูงานด้าน On Job Training ที่กองทัพอากาศ ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อนำมาใช้ในการฝึกงาน และการเลื่อนคุณวุฒิของข้าราชการ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โรงเรียนครูทหารได้ถูกจัดตั้งขึ้นเป็นครั้งแรก โดยมีนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ ทองประเสริฐ เป็นผู้อำนวยการ ต่อมานาวาอากาศเอกสุวิทย์ ลิ้มอิ่ม และนาวาอากาศเอกหญิง เอื้อมพร ยอดบุตร อาจารย์จากโรงเรียนฤทธยวนาลัย มาเป็นกำลังหลักในการช่วยระดมความคิดและแก้ไขปรับปรุงหลักสูตร ทำให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สามารถเปิดสอนหลักสูตรครูทหารชั้นสัญญาบัตร และหลักสูตรครูทหารชั้นประทวนขึ้นอย่างเป็นทางการได้ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนครูทหาร มุ่งเน้นพัฒนาข้าราชการของกองทัพอากาศที่ทำหน้าที่สอนหรือบริหารการศึกษาให้มีความเป็นเลิศทางวิชาชีพครู มีทักษะการถ่ายทอด และมีเจตคติที่ดีต่อนักเรียน ปัจจุบันดำเนินการจัดทำหลักสูตรแบ่งเป็น สาม หลักสูตรดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรครูทหารชั้นสัญญาบัตร สอง หลักสูตรครูทหารชั้นประทวน และ สาม หลักสูตรครูการบิน โดยมีนาวาอากาศเอกวรุณ ศรีคำวงศ์ เป็นผู้อำนวยการ ผลผลิตจากโรงเรียนครูทหารจะเปรียบเสมือนเพชรเม็ดงามที่ผ่านการเจียระไนมาแล้วเป็นอย่างดี เป็นผู้ทำหน้าที่สอนที่มีความรู้ความสามารถและทักษะด้านการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีจรรยาบรรณความเป็นครู สามารถก้าวทันเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย นำพากองทัพอากาศเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้โดยแท้จริง